สวัสดีครับ ผมหมอออยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ารากเทียมทั้ง 3 ชนิดที่เราใช้อยู่เนี่ยมีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันยังไง และเราควรจะเลือกใช้รากเทียมแบบไหนนะครับครับรากเทียมที่เราใช้อยู่ในคลินิกเนี่ยมีอยู่ 3 ยี่ห้อนะก็คือ straumann นะจากสวิตเซอร์แลนด์ Hiossen ผลิตจากอเมริกานะครับ Dentium มันเป็นรากเทียมของเกาหลี ด้วยความที่ 3 ชนิดนี้ทำจากไทเทเนียมอลลอยนะครับทำให้มันสามารถยึดติดกับกระดูกได้ดี มีความปลอดภัยเมื่อถูกนำมาใช้ในร่างกายของมนุษย์ไทเทเนียมเนี่ยถูกนำมาใช้เป็นอวัยวะเทียมในทางด้านการแพทย์เนี่ยนานแล้วนะครับสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างนึงก็คือรากเทียมทั้ง3ยี่ห้อนี้ครับมีบริษัทเป็นหลักแหล่งอยู่ในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความมั่นใจในระยะยาวว่าเราจะสามารถหาอะไหล่ที่ใช้งานในการ maintenance นะครับในอนาคตได้นะครับอีกอันนึงคือรากเทียมทั้ง3ยี่ห้อนี้ถูกนำมาใช้เนี่ยเกินกว่า 15 ปีแล้วนะครับมีผลการสำรวจก็เรียกว่าเป็น long term clinical case ให้เราได้เห็นโดยเฉพาะยิ่งอย่างของ straumann เนี่ยเห็นเคสย้อนหลังไปได้ไกลจนถึง 25-30 ปีนะครับผมทีนี้ในเรื่องของความแตกต่างนะครับรากเทียม3ยี่ห้อนี้แตกต่างกันก็คือแน่นอนมันมาจากคนละประเทศคนละทวีปสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คือของยุโรปนะครับ straumann นะครับอันนึงก็คือของเอเชียนะครับก็คือผลิตที่เกาหลีนะครับยี่ห้อ Dentium นะครับอีกอันสุดท้ายก็คือจริงๆเป็นสัตว์ของเอเชียครับแต่ว่าไปผลิตขึ้นที่ประเทศอเมริกาคือ Hiossen นะครับอีกความแตกต่างก็คือเนื่องจากมันเป็นไทเทเนียมอลลอยนะครับมันก็จะถูกผสมด้วยโลหะชนิดอื่นๆนะครับซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆว่าการศึกษาของแต่ละบริษัทเนี่ยเป็นยังไงเขาก็นำการศึกษาที่เขาเห็นว่าดีนำเข้ามาพัฒนารากเทียมของเขานะครับให้ดีขึ้นในลักษณะในเรื่องของคุณสมบัติการยึดติดกับกระดูกได้เร็วขึ้นนะครับความแข็งแรงของรากเทียมนะครับในการใช้งานนะครับ ทีนี้รู้แล้วในเรื่องของข้อแตกต่างแล้วก็ข้อเหมือนรากเทียมทั้ง3ยี่ห้อนี้นะครับทีนี้ถามว่าเราควรจะเลือกใช้รากเทียมแบบไหนดีแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับ ผมตอบง่ายๆในมุมมองของคนไข้เองนะครับทั้ง3ยี่ห้อนี้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเราเห็นผลสำเร็จของมันในการใช้งานทางคลินิกในระยะยาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกตัวไหนก็ได้นะครับที่มันเหมาะสมกับงบประมาณที่เรามีนะครับผมแต่คือในมุมมองของหมอเนี่ยสมมติว่าคนไข้เนี่ยเลือกรากเทียมยี่ห้อนี้นะครับตั้งใจที่จะมาใส่รากเทียมยี่ห้อนี้เนี่ยแต่พอเรามาตรวจจริงปุ๊บเราอาจจะเห็นว่าโอเคคนไข้อาจจะมีกระดูกที่อาจจะไม่ดีพอหรือไม่เหมาะสมหรือความยาวของรากเทียมที่เอาไปใช้ค่อนข้างจำกัดก็อาจจะแนะนำรากเทียมยี่ห้ออื่นนะครับที่เหมาะสมมากกว่านะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องมาคุยกันเป็นเคส by case ไปหรืออย่างเช่นคนไข้อาจจะมีโรคประจำตัวนะครับโรคเบาหวานหรือโรคทางกระดูกที่ทำให้การยึดติดของรากเทียมกับกระดูกเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนคนทั่วไปนะครับทีนี้เราก็อาจจะเลือกใช้รากเทียมที่เขาออกแบบมาให้พื้นผิวเนี่ยมีความเอื้อและก็ง่ายต่อการยึดติดของเซลล์กระดูกนะครับได้ดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเคส by case เช่นกันก็คือกล่าวโดยสรุปนะครับคนไข้ก็คือเลือกจาก budget นะครับเพราะว่ารากเทียมทั้ง3ยี่ห้อนี้ใช้ได้ดีทั้งหมดหลักๆแล้วเนี่ยรากเทียมจะดีไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ยี่ห้อของรากเทียมไม่อยู่ที่ราคาอยู่ที่การนำไปใช้การผ่าตัดลงไปวางตำแหน่งที่เหมาะสมพวกนี้ครับจะส่งผลต่อความสำเร็จของรากเทียมในระยะยาวนะครับมากกว่าในเรื่องของยี่ห้อแล้วก็ราคาที่เราใช้ในรากเทียมแต่ละชนิดนะครับ